เรามาดูสภาพกล่องนะทุกคนนะผมนึกว่ารถพลิกคว่ำอ่ะเออทุกคนดูดิ ข้างในผมไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะเสียหายหรือเปล่านะทุกคนดูดูกล่องดูครับ ผมนึกว่ารถพลิกคว่ำอ่ะดูดิเป็น Kman เนาะ มีมอกด้วยผมไม่รู้ว่ามอกเนี่ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่านะทุกคน ก็ตามนั้นแหละเนาะอืม อันนี้คือรอบเดินเบานะทุกคนนะ โดด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ ซี เค ที วี นะครับผมในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมารีวิวท่อ Kman เป็นท่อ Kman นะทุกคนนะฟังไม่ผิดเนาะก็เป็นของเอ่อ มีโอ แต่แต่ผมจะเอามาใส่ฟีโน่ไม่รู้ว่ามีโอกับฟีโน่เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพกล่องนะทุกคนนะผมนึกว่ารถพลิกคว่ำอ่ะเออทุกคนดูดิ ข้างในผมไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะเสียหายหรือเปล่านะทุกคนดูดูกล่องดูครับ ผมดูว่ารถพลิกคว่ำอ่ะดูดิเดี๋ยวผมแบบเอามุมต่ำเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไม่ได้เห็นหน้าผมเนาะเออโอเคเดี๋ยวเรามาเห็น ก็กล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่า ขาตั้งกล้องกาก เดี๋ยวผมขอแบบ เอ่อเอากล้องต่ำลงนะทุกคนนะโอเค แก้ว โอเคนะครับผมผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกด้วยเนาะทุกคนเนาะก็ ผมไม่รู้ว่าแบบรถขนส่งแบบพลิกคว่ำหรือเปล่านะผมดูกล่องทุกคนอือหือ อันนี้คืออ่าที่อยู่เนาะ นี่นะครับคนมีมอกด้วยนะมีมอกด้วยทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้นะ อ่าเปิดตรงนี้เลยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนแบบเหมือนเปิดมาเลยนะทุกคนนะโอเค อันนี้เป็นท่อของ Kman นะทุกคนนะเป็นท่อแบบ ท่อฟีโน่เป็นท่อมีโอนะทุกคนไหนเขาเขียนเขาเขียนตรงนี้นะมีโอนะ แต่ผมไม่รู้ว่าใส่กับฟีโน่ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะทุกคนเนาะ ผมมันอีกอันนึงนะมันเขียนว่าฟีโน่กับมีโอนะเพราะว่าผมแบบจะต้องใช้ตามงบในทุกคนงบของผมมันถึงเท่าไหร่ก็เอาร้านที่แบบงบเท่านั้นนะแต่นี่ก็มีคนสั่งเยอะนะครับผมนี่นะครับผมเป็นของ นี่ เอ่อ มีโอตัวเก่าเนาะนี่แบบ จุกเลสนะทุกคนจุกเลสด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าเนาะโอเค เออ อืม ดูซิว่าอ่าข้างในนี้มันจะแบบแตกหรือผุพังหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเค เรามาแกะดูกันเลยทุกคน ท่านผู้พามทำเพลงเนาะ ดูกล่องดิเหมือนไม่เหมือนเฮ้ยอันนี้อันนี้คือเคอรี่นะ อันนี้คือ อันนี้คือเคอรี่นะทุกคนนะดูมันเหมือนแบบ โดนเจาะอ่ะทุกคนดูดิ เหมือนแบบมีใครเจาะดูหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะทุกคนโอเคเรามาดูของในกล่องกันเลยทุกคน อันนี้จะเป็นคอท่อนะ อืม มีโอตัวเก่าด้วยอืม เอ้ากูสั่งมาผิด โอเค กูสั่งมาถูกไหมวะดูทุกคนผมสั่งมาถูกไหม เออ นี่โอตัวเก่า ผมน่าจะน่าจะใส่กับฟีโน่ได้เลยทุกคนใส่บักสมหวังเนาะ โอ้เฮีย ดูคอท่อทุกคน ดูคอท่อทุกคน เหมือนแบบเสื่อมมา ไม่เป็นไรนะทุกคนติตรงนี้นะครับ มีรอยติตรงนี้ ก็ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะประมาณหกร้อย โอเคแล้วมาแกะดู เหมือนแบบเก่ามากอ่ะเหมือนแบบเก่าอ่ะอืม เอออันนี้น่าจะ ผมไม่รู้ไซส์นะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มจะแต่งรถนะทุกคนนะ โอเคนี่ก็เป็นแบบแบบแบบเชื่อมด้วยนะแบบแบบเชื่อมนะทุกคนนะนี่ เป็นแบบเชื่อมโลโก้ไว้แบบเป็น Kman นะทุกคนตรงนี้ เชื่อมไว้นะทุกคน ได้ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบห้าหรือเปล่า ไม่รู้ดิโอเค จุดประสงค์หลักของเราเลยคือท่อนะทุกคน จุดประสงค์หลักของเราเลยคือท่อนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่อกันเลยทุกคน ติดอะไรวะ นี่ โคตรจ้าบอ่ะดู โอ้ยกล่องมึงก็ดี กล่องมึงก็ดี กูต้องพูดดังๆไว้นะทุกคนนะเพราะว่า กลัวทุกคนไม่ได้ยินนะ โอเคนี่นะครับผม นี่ เป็นท่อของ Kman นะเดี๋ยวเรามาแกะเลยทุกคน อืม แกะตรงไหนวะดูมันเหมือนแบบเก่ามากอะทุกคนดูดิ มา ฉีกเลยแล้วกัน ตรงนี้นะผมเป็นแบบเชื่อมเชื่อมแบบไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่เนาะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ โอ้โห เป็นไส้ตะเกงนะ มาทุกคนแกะเลย นี่มีรอยตำหนิแล้วหนึ่งจุด โอเค นี่นะครับผม นี่เป็นของ Kman นะทุกคน ให้ดูฝั่งนี้นี่นะครับผม เป็น Kman เนาะ มีมอกด้วย ผมไม่รู้ว่ามอกเนี่ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่านะทุกคน ก็ตามนั้นแหละเนาะ อืม ก็ถ้าผม มีรอยตำหนิตรงไหนนะทุกคนนะนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นรอยขีดข่วนนะ ตรงนี้ด้วยรอยเล็บมือกูเลยวะ ดำชิบหายเลยนี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ เป็นรอยปะ ดูรอยปะดิ อือหือ รอยเชื่อมแบบโคตรอุบาทอะ ดูตรงนี้ก็แบบ เหมือนกับแบบเขาเอามาทำใหม่นะทุกคนดูดิ ตรงนี้คือแบบ อืม เป็นคอเลตด้วยนะทุกคนนี่เห็นไหม อืม มันน่าจะแบบเก่าแล้วนะทุกคนนะ เก่าแล้ว ดู เป็นแบบไส้ เออ ไส้แป๊บ อืม น่าใช่แหละ มองเห็นด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม เออ มองทะลุออกมาเลยอ่ะ อืม ก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นท่อของ Kman นะทุกคนนะ ก็ตรงปกอยู่เนาะ นี่นะทุกคน คือ รอยขีดข่วนแบบ ก็ขีดน่ะ อืม เรามาแกะเลยทุกคน แกะแกะแกะ มา นี่นะครับ น่าจะเป็นยี่สิบแปด ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ไซส์เพราะว่าเพิ่งเริ่มเข้าวงการเนาะ อันนี้ก็ออกออกได้นะทุกคน ออกได้อยู่ โอเคนะทุกคนนะ นี่ แต่ตรงนี้คือแบบ ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะทุกคนนี่ตรงนี้ เสื่อมไม่ค่อยละเอียด อืม ใส่ก็น่าจะประมาณนี้ ผมใส่ให้ดู นี่นะทุกคน ประมาณนี้นะ อันนี้คือไม่มีจุดอะไรเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ ประมาณนี้นะ เปล่าวะทำไมมันเอียงเลยวะ เอียงมากเลยทุกคน นี่ประมาณนี้นะทุกคน อืม เป็นท่อของ Kman นะ กูพูดกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นมอกนะครับผม มีมอกด้วยนะ เป็นท่อผ่าหมก เออ ผมลืมบอก อันนี้เป็นท่อผ่าหมกนะครับผม ไม่ใช่ผ่าดังลั่นเนาะ ก็มีรอยตำหนิเยอะมากเลยทุกคนตรงนี้ เป็นรอยเชื่อมนะ เออ ผมแบบเราเอามาใส่รูนะครับผม เพราะว่าอันเก่านี่คือแบบท่อแบบดังชิบหายเลย มันไม่ได้ดังหรอก เพราะว่าท่อเนี่ยมัน มันแตกนะทุกคนนะ ท่อ ท่อเดิมน่ะ มันแตก ผมก็เลยอยากจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะทุกคน นี่ ตรงนี้มีจุดหนึ่ง แล้วก็มีตรงลีดนี่ ตรงนี้ด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ไปให้ช่างใส่ให้นะทุกคนเพราะว่าผมยังไม่มีอะไร โอ้ตรงนี้ก็เชื่อมเอานะทุกคนนะตรงนี้ อืม ได้อยู่นะทุกคนตรงนี้ก็เชื่อมเอานะ แต่ผมจะ เอาท่อนี้นะครับผมไป แต่ผมจะเอาท่อนะครับผมไปให้ช่างใส่ให้นะทุกคนเพราะว่าผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรอะไรทุกชิ้นนะทุกคนนะ ก็โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนช่างใส่เสร็จ กันเลยอืมกูไม่รู้ว่ากูพูดที่อะไรนะทุกคนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนเป็นคอเลตนะทุกคนเขาเรียกว่าคอเลตนะนี่ จุกเลตโอ้คอเลตที่อะไรเลตอยู่นี่นะโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อ นะเออ โอเคประมาณนี้บาย โอเคครับทุกคนผมก็ ให้ช่างใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะนานมากเลยทุกคนว่าต้องได้ดัดแปลงอะไรอีกเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูท่อกันหน่อยเลยทุกคน ดูครับนะ โอเคนะทุกคนนะนี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหม เป็นของ Kman นะมันต้องใส่ลึกมากเลยทุกคนดูตรงนี้คือแบบมันจะแบบละลายออกแล้วนะเออตรงเนี้ยจะละลายออกนะทุกคน ดูคอท่อครับ ดูเหมือนว่ามันใส่ไม่มิดนะทุกคนนะมันเป็นของมีโอด้วยเนาะ มันใส่ไม่ค่อยมิดนะทุกคนตรงนี้คือร้อนมากตรงนี้คือต้องได้ตัด ตัดคอท่อออกนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่ามัน ใส่กับไอ้นี้ผมไม่ได้นะทุกคน นะเออ ตรงนี้คือแบบอื้อหือโคตรอุบาทอะดูดิ มันต้องได้ยึดท่อด้วยนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ ก่อนที่จะไม่ค่อยมีรถนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะแบบ เทสเสียงให้ดูนะว่ามันแบบดีสักแค่ไหนเนาะโอเค โอเคเมื่อกี้มีคนมาถามผมโอ้เนาะ ประมาณนี้ได้ไหมทุกคน ผมบอกเลยว่าดังมากทุกคนมีมอกนะ เนี่ย มีมอกแต่แม่งเสือกดังหลอกขายกูปะเนี่ย หลอกน่าจะหลอกขายผมเลยทุกคนดูมันน่าจะดังมากเลยทุกคน เอาเอาประมาณนี้นะ โอเคน่าจะประมาณนี้เลยทุกคน จะได้ยินเสียงไหมเนาะ มา อันนี้คือรอบเดินเบานะทุกคนนะ ดู ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กับการรีวิวท่อของผมนะเออเป็นท่อของ Kman นะผมไม่รู้ว่ามันแบบมอกนี่คือแบบปลอมหรือเปล่านะทุกคนเสียงแม่งโคตรดังเลยเออ ก็ประมาณนี้นะอืม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนมาให้ดูแค่นี้แหละไปก่อนแล้วทุกคนบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะ ฝาก ถ้าชอบคนละหนึ่งไลค์นะครับผมติดตามด้วยเนาะโอเคไปก่อนทุกคนบาย ให้ดูให้ฟังเสียงแค่นี้เลยทุกคน ดังเกิน